ประธานสปชเพื่อนๆคณะกรรมการนะครับสปชนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมในนามของประธานทัพสี่นะครับ ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ นะครับ นะครับพระอาจารย์สวัยนะครับ ท่านได้กรุณานะครับในหลายเรื่อง ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆคณะกรรมการสปชทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับแล้วก็ได้เสียสละ นะครับเวลานะครับมาร่วม พบปะสังสรรค์พูดคุยนะครับเพื่อที่จะ สร้างความรักความสามัคคีนะครับในกลุ่มของนักเรียนสิบฐานบกรุ่น สิบสี่ทับสองสี่ ระดับประเทศนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนรวมทั้งแม่บ้านลูกหลานนะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ขาดตกบกพร่องนะครับแน่นอนที่สุดนะครับในการจัดงานนะครับก็ต้องมีข้อบกพร่องเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมในฐานะประธานทัพภาคสี่นะครับก็ต้อง ขอ กราบอภัยไว้ณที่นี้แล้วก็ผมก็จะแสดงความรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับไม่ให้ เพื่อนๆต้องมา เดือดร้อนหรือว่ามาต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานในทุกเรื่องนะครับผมได้บริหารจัดการหัวหน้าฝ่ายไว้แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายชัดเจนนะครับชัดเจน ตอนนี้ปัญหาอาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องที่พักก็ต้องขออภัยนะครับอย่างสูงนะครับเหตุผลหนึ่งก็ขออนุญาตชี้แจงในที่ประชุมว่า
สำหรับเรื่องนะครับที่จะเรียนให้ทราบในวันนี้ก็คงจะเป็นการ เรื่องเดียวกันนะครับที่เราจะน้อมใจมารวมพลังเป็นหนึ่งในการจัดงาน นะครับในปีปลายปีหกแปดก็คืองานหนึ่งถึงสิบสี่ที่รุ่นสิบสี่นั้นเป็นเจ้าภาพ ในส่วนของทัพภาคสองนะครับก็คงจะต้องมีกิจกรรมเสริม นะครับเพื่อสนับสนุนให้กับสปชในการจัดงาน นะครับโดยรายละเอียดนั้นก็คงจะต้องปรึกษาทั้งเลขาแล้วก็ประธานจังหวัดต่างๆว่า ทางทัพภาคสองเนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้าง นะครับก็อันนี้ก็คิดกันอยู่ว่า เป็นกิจกรรมที่ต้องสนับสนุน นะครับก็ถือว่ารวมทั้งสองอย่างเลยนะทั้งจัดงานทั้งสวัสดิการไปด้วย นะครับสำหรับสำหรับกิจกรรมที่ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับของกองร้อยคือของเหล่านั้นก็ก็ว่าไปตามนั้นนะครับเป็นในเรื่องของกองร้อย นะครับหรือกิจกรรมที่เรามีกำหนดไว้แล้วก็ให้ปฏิบัติตามนั้นนะครับเราก็จะยึดในส่วนที่เป็นกิจกรรมที่จะอยู่ข้างหน้าเราในการจัดงานซึ่งวันที่นั้นก็ทราบแล้วนะครับหากมีกิจกรรมใดๆเกิดขึ้นทัพภาคสองก็จะรายงานนะครับให้ท่านประธานได้รับทราบนะครับสำหรับทัพภาคสองก็คงมีเท่านี้ครับ
ทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป